เอาเกียรติมานี่ไปใส่
อุปาท อีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว ความบ่อยากอายหมู่ค่ะ
เอา
หมู่น่ะโบเบนี่เห็นไหมโบเบนี่
โอ้ได้3 มือกับว่าทอนฤบดินทร์มือเดียวดอก
เราใส่ห้าเราก็บ่นั่นนี่
ขอบคุณไผ่แน่นี่
ขอบคุณพี่บายขอบคุณแม่นันแล้วก็พี่ๆครับ
บ้าน YB
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆบ้าน YB สำหรับมาลัยล่วง
พี่
ขอบคุณพี่แนนนะครับ
หน้าแนนมัญญพรนะคะ
ขอบคุณพี่แนนด้วย
ขอบคุณพี่แนนญี่ปุ่นนะครับ
ขอบคุณพี่เหลิม
พี่แนนนี่เหรอ
แฟนคลับน้องวิลลี่ไหมเราโอนมาไล่ออนไลน์ไป
ปาดวาสนา ปา
สุ่มแล้วเสือสุ่มแล้ว
ด
บอแมนพี่แนนนี่เด้
บ่บอกเขาเด้บ่ได้บ่บอกเขาเด้
<laughs>
เออบัดออกกล้องบัดออกกล้องจังเว้าว่าเพิ่นได้
เขางุบงิบสีขาว อ๋อเขางุบงิบบ่
ข่อยบ่รู้เลยเด้นี่
อ๋
คันข่อยบ่จับกล้องขึ้นมาถ่ายอ้ายนี่
อ
เออ
ข่อยบ่รู้เด้นี่
มึงมาดรถมึงมาดรถ
เขางุบงิบบ่
ปาด ให้เฮาจ่ายค่านั่นค่านี่ว่าเจ้าของน่ะได้ออนไลน์
แต่จักพัน เนอะ ได้หลายบาทเนี่ย
วีเสยขึ้นไปหัวละล้านน่ะเสยขึ้นไปคักๆ
50,000
โอ
เอาไป้ใส่บ่
ย
เอาไปสิเก็บของ
เอาน้องเจ้าไปใจ
เอา
ได้50,000 จ้า
รถตันทางหมูอยู่นี่
เอาไปนำหากัน
ข้าวออกก่อนหมู
คันว่าเขาบ่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคือเป็นทรงให้แท้
เสียบหอดปากบ่เขาเลย
ฮะ
ปากกระเสียบบ่เขาว่าบ่เรื่อง
เอา
อ๋อว่าอยู่นี่คือเขียดว่าบอนบ่เลี้ยงอันก๋วยเตี๋ยว
ไฟข่อยติดไอ้ปอนไฟบ่ติด้แหม่
โอ ยโพดเนาะ
เลยฝันง่วงฝันง่า
เอานี่เด้ไซอันหนึ่งไก่เท่าแม่พี่
คือใจเย็นๆนะท่านไป
เสียบของเจ้าแหม่
ไอ้ปอนหนึ่งไก่เหลือนี่เด้
โอ้แต่มาล่าง
อ๋อบ่บวชบ่บวช
นี่
เอาเจ้าก็ได้กินหนึ่งไก่
คอยกินอยู่
โอ้เจ้าของค่าจะ
เอานี่
นั่นนี่นู่นซ่า
อุ้ยไอ้ปอนกินรวดมันบูดเจ้าก็กินได้อยู่ข่อยว่า
มันบ่บูดยังหอมหุยๆอยู่
บ่บวชมันเสียบอยู่ข่อยกินอยู่ว่าหันนี่ไง
ได้ในข่อยเรียกกินข่อยบ่ได้ซื้อ
เจ้าอย่ามาตีอยู่ตีกินปานนั้น
เป็นยังที่ไม่ได้ซื้อ
เอา
เดี๋ยวเราหาร200กูเหลือ
เดี๋ยวยังบ่มีไผให้แน่จะคนเลย
เออกะทิไปหันละ
อุ้ยเจมบอลใจเราเด้อ200ให้ติดพร้อม
เออมีแต่ไอ้บอลไอวี่น่ะบ่เป็นปัญหาเพราะว่าเขาดีลกันอยู่แล้ว
ให้ติป 21 บาท
นี่เหลือไอ้นึงนี่
แม่นานขอบคุณครับ
โอ้ยกว่าจะมาฮอด
โอ้ย
ปาด เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ปอนเจ้ายับไปบังกล้องคอย
ไปยางอ้อมไปต้องพูด เก็บของแล้ว
<laughs> เจ้าบังกล้องคอยไอ้ปอนโอ้ย
สิมานางขาอะไร
ก็เลยกินของพี่ดิ
เอาโมเมนต์ไอ้ยีได้หลายกว่าไอ้ปอนไอ้บอลอีกที
ฮะ
ผู้หญิงไม่ต้องซื้อหลายอย่างมันมีอุปกรณ์ต่างหาก
เออก็ต้องได้เยอะกว่า
เดี๋ยว ไอปอนเสียบไปไอปอน
พุ่นขอบคุณพี่ๆแม่ๆซื้อเย้าเหยียดแห้ง อายิ้มค่ะบ่ซันได้ภาพปกขี้หายเด้อ1 2 3 1 2 3สวยมาก
ไม่เห็นอะไรต้องข่อย
เปลี่ยนสูทไปหากินอาหารเช้ากันเถอะหิวแล้วตอนเนี้ย
ไปหาเก็บของเถอะ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ไปเถอะไปเถอะอิจฉาไปเถอะ
ขอบคุณเจ้าภาพบ้าน YB เลี้ยงมื้อเช้าพวกเราวันนี้
อุ้ยสัญญาณไม่ค่อยดีเนาะ
ไอปอนขอบคุณทำแม่เขาสิเลี้ยงเขาเช้าเจ้า
เขาท่านได้มาอย่างอยู่จะมาต่อเขา
<laughs>
ขอบคุณค่ะแม่
ข้าเจ้าว่าเขาคุณจะบ่ได้กินเด้
สิขอบเนี่ยเขาเลี้ยงแล้ว
โอ้ย บ่ได้กินดอก
คน
ย่าเสียเปรียบไปหอดกับเขาเลี้ยง
มา
หารอย่างเดียว
ไอบอลไอปอนมิ่นประมาทเจ้า
บ่มาผลไม้
มิ่นประมาทว่าเจ้าสิบ่เลี้ยง
แล้วมินประมาทถือต้องได้นั่น
ฮะ
แจ้งความดอก
เขาหูจักว่ามาจากปีแล้วเขาหูจักเบิด
ไปไปไปเดินทางเมื่อยแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
เรียนไปแล้ว
ก่อนเรื่องยังมาปวดขี้